ฮัลโหล วันนี้ทำผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราทะเล ทำเองกินเองค่ะ ใส่พริกกระเทียมและหัวหอมลงไปค่ะ รอให้มันเดือดนิดนึง ผัดกะเพราแบบอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่มีใบกะเพรา มีเท่าไหร่ก็ใส่แค่นั้นเลยค่ะ รอให้มันเดือด พอมันเดือดแล้วเราก็เอาอาหารทะเลมาใส่เลยค่ะ มันเดือดสักพัก พอมันได้กลิ่นหอม กลิ่นหอมแล้วก็ใส่ลงไปหมึกกับกุ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ด้ำเลยค่ะ ด้ำเลยค่ะ ทำแบบง่ายๆค่ะ ง่ายๆรอให้มันเดือด ระหว่างรอเดือด เราก็จะใส่ผงฟุ้งฟิ้งผงชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ แม็กกี้ค่ะ แม็กกี้ แค่นี้ ใส่แม็กกี้หรือไม่ใส่ ซอสนี่ค่ะ เข้าไป ซอสหอย ซอสหอยนางรม 1ช้อน ครึ่งค่ะ 1ช้อนครึ่ง 1ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนกินข้าว น้ำปลาค่ะ 1ช้อนค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล 1ช้อนชาค่ะ หรือไม่แถมอีกนิดนึง 2ช้อนชา ดูสิ รอให้เดือดค่ะ รอให้เดือด ระหว่างรอเราก็มาล้างถ้วยล้างชามรอก็ได้นะคะ รอให้เดือด ปกติเราจะลวกอาหารทะเลก่อนก็ได้นะคะ แต่นี่คือไม่ได้ลวกผัดเลยค่ะ มันถ้าผัดเลยก็จะมีน้ำออกมาฟุ้งฟิ้งหน่อยค่ะเนี่ย น้ำเยอะไปหน่อย แต่ถ้าเราลวกหน่อย น้ำมันก็จะไม่เยอะ แต่ก็พอใช้ได้ค่ะ ชิมค่ะ พอดีเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย ไม่เผ็ดมาก แต่ไม่มีใบกะเพรานะคะ อยู่เมืองนอก ก็ผัดแค่นี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ กะเพรายั่วๆค่ะ น่ากินไหมคะ แค่นี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ